นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงาน วันที่ระลึกการตั้งเมืองอุดรธานีปีที่ 131 โดยมีนางนงรัตน์คงเกษม นายกเหล่ากาชาดจังหวัด นางคณิตาราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อม หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการจัดงานร่วมประชุม จังหวัดอุดรธานีกำหนดจัดงานวันที่ระลึกการก่อตั้งเมืองอุดรธานี 131 ปี ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 มกราคมนี้ เพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานี ซึ่งมีนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีสำหรับการจัดงานวันที่ 17 มกราคมก็เริ่มในช่วง 4 โมงเย็นนะครับ จัดให้มีพิธีเชิญสัตราวุธประดิษฐานณพระอนุสาวรีย์ 5 แยกกรมหลวงประจักษ์ วันที่ 18 มกราคมเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า 6 โมงเช้า ประกอบพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 131 รูป พิธีวางพานพุ่มถวายสักการะ พิธีสู่ขวัญบ้านสู่ขวัญเมือง และการรำบวงสรวง ช่วงเย็นเป็นพิธีสมโภชเริ่ม 6 โมงเย็นเป็นต้นไปที่บริเวณพิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี นอกจากนี้ที่ประชุมได้มีการแจ้งกรณีโซเชียลมีกระแสว่าจะมีการเปลี่ยนเพลงรำนั้นนะครับ ที่ประชุมยืนยันแล้วว่าจะไม่มีการเปลี่ยนเพลง ยังคงใช้เพลงและทำนองเดิมที่เคยใช้มาทุกปี ส่วนผังการยืนของนางรำแต่ละจุดจะมีการนำเสนอให้ทราบในเร็วๆนี้ ก็มีคนถามมาเยอะนะครับ บอกว่าจะมีการแสดงพลุฉลองเมืองหรือไม่ รอทางเทศบาลนครอุดรธานี ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งครับ
หน้าที่ที่คณะกรรมการแต่ละฝ่ายก็ตามรายละเอียด
กำหนดวันซ้อมรำนะครับในส่วนของสองสถานที่ก็คือที่ลานสังคีตหนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ แล้วก็ที่สนามกีฬาเทศบาลนครธานีนะครับหรือว่า 6 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ
อุดรธานีแล้วก็คณะที่จะปรับเปลี่ยนให้ประชาชนได้เห็นมากขึ้น แล้วก็การจราจรสะดวกมากยิ่งขึ้นก็คือจุดของลานพิธีพุ่มศรีเมืองครับ มีการนัดหมายนะครับ เพื่อที่จะจัดทำขึ้นใน